พอหมดเงิน หมดประโยชน์ คนรู้จักก็เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆหลายคนจึงเลือกที่จะรู้จักคนน้อยๆตั้งแต่แรกๆถ้าวันหนึ่งหมดประโยชน์สำหรับเขา จะได้ไม่ต้องรู้สึกเหงาว่าทำไมคนที่เคยรู้จักเราเขาหายไปไหนกันหมด ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะโยม ช่วยเท่าที่ไหว ถ้าเอ็นดูเขาแล้วเอ็นเราขาด ก็เจ็บตัวเกินไป แต่มันก็ยากเหมือนกันการที่จะรู้ว่า ใครดีใครไม่ดี การที่จะรู้ว่าใครจะลอบแทงข้างหลัง หรือไม่แทง ก็เป็นเรื่องที่ดูยากเหมือนกัน แต่ถ้าตั้งสติดีๆ เราก็แค่ทำดีตามกำลังของเรา ช่วยเท่าที่เราช่วยไหว ไม่ช่วยจนเจ็บใจไม่ช่วยจนเจ็บเนื้อเจ็บตัว ช่วยอย่างระมัดระวัง ก็ถือว่าเป็นการไม่พลาดพลั้ง ที่จะต้องมานั่งเสียใจในภายหลังว่า ตอนมีประโยชน์ ทำไมคนเยอะจัง พอหมดประโยชน์แล้ว เขาหายไปไหนกันหมด ขอเป็นข้อคิดเตือนใจเล็กๆน้อยๆขอให้ใช้ชีวิต ยังมีความสุข และมีสติในทุกช่วงเวลา จะได้ไม่ต้องเสียใจและร้องเรียกหา ว่าเมื่อก่อนคนเยอะแยะ ตอนนี้หายไปไหนกันหมดเลย